สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับมีตลาดนัดไทยลาวที่ธาตุพนมนะครับซึ่ง เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับของแถบนี้นะฮะตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดนะครับหมายความว่าคนมาเยอะนะครับ คนมาขายเยอะ คนมาซื้อก็เยอะนะครับ พี่น้องฝั่งลาวก็จะเอาของ สินค้าที่หาได้จากฝั่งโน้นนะครับมาขายที่นี่นะครับ ที่นครพนมก็จะมีตลาด นัดแบบนี้คือที่ท่าอุเทน ที่อำเภอเมืองนะครับ บ้านนาดนะครับแล้วก็ที่ธาตุพนมนะครับ ธาตุพนมนี่ติดสองวันคือวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ตลาดนี้มีทุกวันอะไรพี่เดียว เอ่อจันทร์กับพฤหัสครับ
อันนี้ปลาห้ากล้วยจ้ะนี่
ช่วงเช้า
ปลารากกล้วย ปลาเผาะนะครับ
ถ้าเอามาขายก็บ่เหลือจังเลย ไหว
โอ้ซินงัวนี่น่า ซื้อไปลาบเลยนะครับ มันแก้วโลละยี่สิบ มันแก้วนะครับ คือ กรณีของมันแก้วหรือมันเทศนี่เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับ คนทางนี้นะครับคนทางคำม่วนคนทาง สวรรค์นะครับ แล้วก็ ภาคอีสานทางนี้นะครับเขาจะเรียกมันแก้วนะครับมันเทศเรียกว่ามันแก้วเอิ้นว่ามันแก้วนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับมันแก้วนะครับ อย่างแม่โขงออนทัวร์เขาไปไหนเขาก็จะบอกว่าแม่นมันแก้วเท่าไรอะไรยังไงก็เหมือนผมนั่นแหละครับผมก็ใช้คำว่ามันแก้วนะครับ โอ้ยามเช้า ของขายยามเช้าเนี่ย โอ้ ดูแล้วน่าซื้อไปกินได้เลย
กินเยอะก็ยี่สิบหน่อย แต่จะกินน้อยก็สิบบาท แต่กินหลายครั้งก็ยี่สิบ
นะครับปลานะครับ ปลา ปลาเผาะ แสงมันจะแยงตาหน่อยนะครับเดี๋ยวตบซ้ายก่อน นี่นะฮะถ้าขึ้นทางนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวตบซ้ายนี่ก่อน ยังไม่จบนะฮะมันแก้วก็เลยมันแก้ว <coughs> ถ้าลาวนะครับ ทางลาวเหนือเขาจะเรียกเอิ้นว่ามันด้างนะครับมันด้างนะครับ ดังนั้นให้เข้าใจตรงกันนะครับ เวลาผมถ่ายคลิปผมบอกว่ามันแก้วก็คือผมพูดตามที่ บ้านเกิดผมนะครับ ตั้งแต่น้อยผมเอิ้นว่ามันแก้วนะครับ ดังนั้นคนต่างถิ่นก็ถ้า เห็นผมเรียกว่ามันแก้วอย่าว่าผม <laughs> เรียกผิดนะครับ <laughs> ผมก็อธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้แคมของบรรยากาศแคมของนะครับเนี่ยดู สายหมอกเออไม่ใช่นะครับไอ ไอหนาวมันขึ้นเลยนะ ไม่ได้อยู่เลยนะ
เออ
หนังควาย ยังไม่เจอพวก
พอเห็นปลาข้อน้อยก็นึกว่างูอัน งูอันนั้นนะ
นะครับ คนมาขายก็คือตั้งทั้งมีทั้งคนไทยคนลาวนั่นแหละครับ แต่คำว่าคนไทยคนลาวก็คือทั้งสองฝั่งนี่ก็คือ เครือญาติกันนะครับ <laughs> ให้เข้าใจตรงกันนะครับ <laughs>
เราเว้ากันนี่นะ
เราสำเนียงเดียวกันนะครับ
ไอ้เนี่ยนั่งน่ะ
โอ้อันนี้กระปูแดงไงนี่ กระปูแดงแสลงใจ <laughs> กระปูแดงแสลงใจมาจากทางบ้านใดนี่ฟังฟัง
มาจากประเทศลาวค่ะ
อันละบ้านอย่างอยู่ทางฝั่งพุทธนะ
มาขายให้เจ้าซื้อ
โอ้มาขายให้เจ้าซื่อๆ <laughs> แสดงว่าแม่ค้าลาวปลอม เป็นสารภาพแล้วเพื่อนลาวปลอมนะครับ มาจากประเทศลาวอ๋ออันนี้จานใหญ่ แมงอย่างน้อนี่เนาะ แมงเขาเอิ้นแมงอย่างเนาะ อันนี้แมงซอนอันนี้แมงอย่างนี้แมงละงำบ่แมงสะดิ้งเนาะโอ้ โอ้ดักแด้นี่จานใหญ่นะครับ โอ้ของขายเยอะ มันเป็นตลาดใหญ่กว่า ตลาดอื่นจริงๆครับ สินค้ากำลังมาแล้ว อันนี้หางผึ้งหางต่อ
รังผึ้งค่ะรังผึ้ง
หางผึ้ง
จ้าผึ้งค่ะต่อก็มีค่ะ
อันนี้ตะกแตน
ตั๊กแตนปลาตะกร้า
ตะกแตนยงโยนะครับ
ค่ะ
<laughs>
เอาไหมคะ
โอ้ของผมเอาไม่ได้แล้วครับ
ถือช่วยหน่อยค่ะ
ตะกแตนนี่จริงกินบ่ได้เลยผมนะ กินแล้วแพ้แห้งเลย ฮ่า นะครับ กำลังวางของนะครับกำลังวาง สินงัวก็มีขายนะครับสินงัวสินควายนะครับ เนื้อแดงดีมาก
ตำมะฮุง
ปลายอน เห็ดกระด้าง
อันนี้ถุงแน่น่ะในกระตาน่ะมันจะนั่ง้ถุงใจนี่
โอ ปลาแดก
ข้าวเมา
ปลาส้ม ส้มปลา นี่สิ้นหลอด
จ้านะ
<laughs> อันนี้หนัง หนังคุ้ย <laughs> ต้องฟันดีหน่อยนะครับ ปลา ปลาตองปลาเพาะ เอ้ยใช้คำพูดถูกหรือเปล่า
ไข่ปลาเด้อ
ไข่ป่าพร้อมโอ้กล่องเอเล่เลยบาทนี้ โอ้ของขายเยอะกว่าบ้านนาดนะเนี่ย
ไปแต่เช้าไปทำงานแต่เช้า
ของขายเยอะกว่าบ้านนาดนะครับคนมาขายเยอะกว่านะครับ อย่างว่าแต่ตัวอำเภอมันใหญ่ประชากรเยอะนะครับ ปลาลด กระปูแดง กระปูนี่ลายอาลีได้นี่ จากฝั่งโน้นนะฮะ หอยเดือนะอันนี้คือหอยเดือนะครับ ถ้าเป็นสำเนียงของ ทางชนเผ่าเขาจะว่าหอยเรือหอยเรือนะครับ อื นี่เอียน
ได้นะบ่ตื่นเด้เนาะ อันไหนคะนะ
กบ
มันหลาย ค่ะเบิ่งเอาด้วยจ้าปลารถโลสองร้อยค่ะ ปลารถบ้าน
ตัวนี้คือหวายนะครับ กบ สังขยาเอาสองอันมีเอ็นเขากำบ่แม่ บ่มีติ โอ้อะไรก็มี อันนี้น่าจะเป็นขายส่งนะครับมันแก้วขายส่งนะครับ <coughs> คนทางสกลนครนครพนมนะครับจะเป็นคนกลุ่มเดียวกับทาง คำม่วนสวรรณเขตดังนั้นเวลาเขาเอิ้นเนี่ยเขาจะเอิ้นแบบเดียวกันนะครับเช่น มันเผา ซึ่งก็คือมันแก้วใน ที่อื่นนะครับมันเผาเอิ้นว่ามันเผา ส่วนมันเทศน่าจะเอิ้นว่ามันแก้วนะครับ อ่ามันก็อาจจะแบบงงๆกันอยู่นะครับ <laughs> โอ้นี่หมากกล้วย หลายเลยนะครับ นี่ฮะทางขึ้นก็ขึ้นตรงนี้แหละครับ คือที่เห็นดอนตรงนี้เป็นดอนใหม่นะครับเป็นดอนเกิดใหม่นะครับดอนกลางแม่น้ำโขงที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นดอนเกิดใหม่นะครับ หมายถึงว่าเป็นเกิดการทับถมใหม่เกิดขึ้นเยอะเลยนะครับหลายดอนเลยนะครับ มะกล้วยแล้วก็ถ่านนะครับ จากฝั่งโน้น มันห้านาทีมันแซงมันอาลูนะครับ เผือก มะกล้วย หลวงพ่อเพิ่นก็ได้มะกล้วย <laughs> เจ้า <laughs> เจ้า <laughs> เมื่อยแล้วหลวงพ่อ อ๋อมีมันเพิ่นมีลูกศิษย์ตามก้นอยู่นะครับ นี่ครับป่าตรงนี้เป็นป่า โอ้นี่เด้นี่ก็ยังกระปูยังสดๆอยู่เลยเนี่ย หอย อันนี้ก็กระปูเนาะผู้สาวเนาะ ขายถุงเขาเลยเนี่ย ถุงละสามบาท ได้จากตัวเนาะสามบาท
แล้วแต่
<laughs> พอออมหนึ่งเนาะออมน้อยบ่
แปดโตเก้าโตแล้ว
เออออมน้อยหนึ่งนั่นแหละค่ะเออ
เอาบ่จ้า
คือสิบ่ได้ซอยเอาเด้ออันนี้ได้อยู่มาไกล
บ่ตายง่ายดอกเด้อนี่
ที่ข้ามไปฟังพุ่นน่ะนะเรื่องของเรื่อง เดี๋ยวสักหน่อยนี่จะข้ามไปท่าแขก
ไปไทยนี่สงสัยเพิ่นได้ปลาตองเลยล่ะเพิ่นคือเงียบ
หอยผักพายนะครับ ผักก้านจองก็คือผักพายนะครับ หอยโอ้หาขวยหาขัวมาตอนนี้ยังบ่ได้ล่างเลย เพิ่งขัวมานะครับขัวหอย หอย ตะกแตนหรือแมงมันเนาะบาดเนี่ยอันนี้ ตะกแตนหรือแมงมันเนี่ยแมงมันบ่ เนี่ยตะกแตนเนาะ เต้ แม่ค้าน้อย มาจากไหนแม่ค้าน่ะฮะ
มาจากฝั่งลาวอ่ะแม่
แม่ค้าอยู่บ้านอย่างมันนะ
เพื่อ
บ้านดอนหรือบ้านบ้านลม
เพื่อ
<laughs> บอกว่าบ่ถึกเลย
เอาเมื่อให้เขาเจ้าเถอะสิบถุงแล้วหันเอ่ยก็สิเอาเมื่อ
ส่วนจักสานนี่น่าจะแถวๆนี้แหละครับจักสานที่นครพนมนี่มีนะครับมีบ้านที่ทำจักสานอยู่นะครับ จักสาน
สาวน้อยตกเตียงแบบนี้หน่อย
เผือกน้อย
พอดีเนาะเออ บ่มีมาแถมอยู่เนาะ
ก็มันตัวน้อยพร้อมมันละเห็นนั่น
สีเหลืองอร่อยนะคะ ลองเปลี่ยนต้น
เอาซอยน้องแน่
มันจะกลมๆนิ่ม
เห็ดที่ฝักมากับมี อันนี้ผัดไข่มดไข่มดน้อยแบบนี้โอ้คือเห็ดเป็นจังซี่เนาะ
จ้าซาบา
ไข่มดรีบๆโอ้เตะ เตะหูดังขนาดเลยเนาะปลาแดกเจ้าเนาะ มันกลิ่นปลาแดกแบบเตะจมูกมากเลยนะครับเตะหูดังนะครับ นี่ ไข่มดแดงน้อยเขาเอิ้นไข่อย่างน้อยจังซี่เนาะ
บอกไข่หมดเข้าไป
โอ้แม่นแม่น
เออตัวใหญ่
นี่ปลา
อันนี้นะได้อยู่อันนี้นะรุ่นนี้
โจก
โลละร้อย
เออ
สามโลนะ
ก็รุ่นนี้แล้วนี่เนี่ยโลละร้อย
อันนี้บ่ฮอด
เออ อันเฮาก็ซื้อเลย
ปลาปากปลาปากบาท
ปลาโจก
ปลาโจกที่เออ
เอาเอาตัวละโลละร้อยตัวละสามโลอันนี้บ่ฮอดอันนี้
ว่าผิดเสย
มันในโลละร้อยจ้า
ปลาโจก
จักบาท
โลละร้อยแม่บ่แพงจบ ถ้าโลละร้อยก็
เขาซื้อสามโล
โอ้อันนี้ ปลาเพาะ
เออนะเคยเห็นแล้วนะบนนะฮะนี่อันเดียวนั่นแหละ
ไงลูกเวียนนาน
ทางเขตอำเภอธาตุพนมเนี่ยจะมีดอน อยู่หลายดอนเลยนะครับ เนื่องจากมันมีน้ำเซบั้งไฟมาไหลมานะฮะ มาเชื่อมมันก็พัดพา ดินตะกอนมาแล้วก็สะสมทับถมกันนะครับ และดอนที่มันเกิด ขึ้นเนี่ย มันก็ เกิดใหม่ทุกปีนะครับแต่บางดอนก็หายไปนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาห้ามสูบทรายด้วยนะครับมันก็เลยเกิดดอนใหม่เกิดขึ้นเยอะนะครับ <laughs> โอ้คนคนขายเยอะจริงๆนะครับ โอ้ อันนี้ปลาคอ ปลาคอสูบบ่ โอ้เพิ่นกำลังเพิ่นช่วงนี้สูบนะครับเพิ่นสูบนานะครับ
ตอนเราหกสิบแถว
เพิ่นสูบ จีรอ โอ้ยกบน้อยเขียดน้อย <laughs> ตายละตาค่อย โอ้ยตา ปลาคอน้อยปลาคอน้อยหลาย ปลาสูบเนาะ มาจากทางบ้านใดล่ะเนี่ย มาจากทางบ้านใดฟังคุณนะ ปักเซ่นี่บ่บ้านดานนี่บ่ ค่อยไปดูอยู่ หอยอ๋อนี่จีหล่อเลยฮะเนี่ย ตัวละสองบาทเด้อ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาเลย <laughs> โอ้ทรงนี้ป่าคอลาย ฟังพุ่นเพิ่นสูบป่าแล้วเนาะสูบสระเนาะ คือช่วงนี้เป็นช่วงสูบสระนะครับปลาที่นี่ได้เยอะนะครับจะบอกให้เลยนะ ทางธาตุพนมเนี่ยได้ปลาเยอะนะครับ
ยังพยาซัก
ยิ่งทางสงครามในทางบึงทางอะไรอำเภอศรีสงครามอะไรพวกนั้นที่เป็น เนี่ยเขาจะได้ปลาเยอะนะครับ ปลาสูบ
ปลา
โอ้เป็นอะปิ้งเอาไปปิ้งให้เนาะ ปลาดุกน้อย สูบสาตี ค่อยที่ข้ามไปฟังพุ่นอยู่ <laughs> ซึ่งใน เขาไม่ให้ข้าม
ข้ามไปกัน
เขาไม่ให้ข้ามละตี้
แมน
บ่ค่อยออกค่อยไปท่าแขก
ข้ามได้
ก็ซื้อฟังพุ่นเลยละข้ามไปซื้ออยู่ตลาดอยู่ฟังพุ่นละตี้ เออซื้ออยู่พุ่นละ แม่ค้าจะทางฝั่งโน้นล่ะครับแถวตลาดแถวตลาดนัดแถวฝั่งฝั่งโน้นก็เขาก็มาขายที่นี่นะครับ ตลาดหนองบกก็มาขายแถวนี้แหละครับ วันไหนที่ตรงกับวันตลาดนัดเนี่ยเขาเผลอๆตลาดหนองบกนี่จะเงียบหงอยเลยครับหนองบกดงขวางนะครับ
ติดเบิ่งนี่ถ้าเพิ่นเพิ่นว่านะใส่
เพราะว่า มันได้กว่ากันประมาณเป็นเท่าตัวนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างกระปูเนี่ยที่บ้านที่ฝั่งไทยมันจะไม่เหลือแล้วนะครับเพราะว่า สาเหตุที่กระปูฝั่งไทยมันไม่มีแล้วก็เพราะว่าเขาจะชอบใช้สารเคมีกันในการทำนานะครับ ยาฆ่าหญ้าอะไรอย่างนี้นะครับ
ห้าสิบหก
กระปูตายหอยดับแนวนะครับกบเขียดก็หนีหายหมดนะครับเป็นธรรมดานะฮะ ฝั่งโน้นเขายัง ยังทำนาแบบ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทนกันได้อีกเท่าไหร่นะครับประเด็นการทำนาสมัยใหม่อาศัยความแบบสะดวกสบายนะครับ
ถุงเท่าไหร่ เอามันเปียกเลยเป๊ะ
โอ้ขมิ้น
มาอยู่นี่ว่าเดี๋ยวนี้
มีขมิ้นนะเหลือแต่ปูนบัดนี้
ได้หอย
<laughs> ขมิ้นกับปูน
อืมหอย
มีขมิ้นแล้วเหลือแต่ปูน
พ่อใหญ่
<laughs>
เออ
ปลานะคะเด้อ
บาทสิบบาท
นะครับ
บาทนะจ๊ะ
โอ้คนเยอะนะครับ
เอาสิบสองคูณสาม
อันนี้หมากกระบก
เดี๋ยวตามไปตู้หน่อยเด้อ
โอ้คนยังเยอะอยู่เลยนะ ตลาดนัดไทยลาวนครพนมนะครับ วันพฤหัสที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับโอ้น้องงัวน้องควาย นะครับโซน ปลารถกระไลช่วงนี้ ปลาคอนะครับ ช่วงนี้เขาสูบนา อ่าสูบหนองน้ำในนานะครับก็มาขาย เต็มตลาดแล้วครับช่วงนี้ ปลาคอน้อยปลาช่อนน้อยนะครับ นี่นะครับ
ว้ายปลาน้ำของเจียวเลี้ยงไปเด้ มันปลาเลี้ยงธรรมดาลงขายนี่ขายนี่ขายปลาสด ปลาธรรมชาติบ่มีปลาเลี้ยง
ตรงข้างอำเภอ เมืองหนองบกนะครับเราจะเห็นนะครับดอนเกิดใหม่นะครับทยอยเกิดขึ้นนะครับนะเกิดจากการทับถมเนี่ย มันมีหลายดอนนะครับ ดอนที่เห็นกลางแม่น้ำโขงคือดอนที่เกิดจากการทับถมของทรายนะครับ ฝั่งตรงข้ามมันจะมีเขาเรียกว่าปากเซบั้งไฟนะครับ น้ำจาก แม่น้ำปากเซบั้งไฟก็จะพัดทรายมานะครับ มะกอก หมากแข้ง มด หอยหลายนะฮะ ดูนะครับเนี่ยเต็มเลยนะฮะ <coughs> ตลาดนัดไทยลาว ธาตุพนมนะครับ ของขาย โอ้ย ป่าห่าวขนาดเลยป่านี้ <laughs> โอ้บักหอยเดือป่ะเนี่ยโอ้คือหลายแต่บักหอยเดือดิ
โอ้ยกระโพดเราเก็บมาเนาะลูกมันปีหน้าบ่ได้ขายแหละ
มันหลายโพดบอกอยู่ฝั่งพุ่นนะหอยเดือ
หลายคน
เจ้าหลายคนหาเนาะ
บอกให้เขาไปส่งรถสิ
นี่นะ หอยเดือ ตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับ มันต้องมีต้นไม้มันต้องมีป่านะครับ
เอิ้นขึ้นมาปัวนะอย่าไปเฝ้ากระสอบหอยสองสอบนั้น หัวเพิ่นนั่นแหละ อยากขายบ่ได้ซื้อ
คนเยอะนะครับเยอะกว่าทุกตลาดนะครับ ของขายก็เยอะกว่าทุกตลาดเช่นเดียวกันนะครับ มะกอนะครับหรือเกาลัดนั่นแหละครับมะกอนะครับ มะกอ หอยเดือจะเยอะหน่อยนะครับ หอยเดือ เออนี่เขาเอิ้นอย่างน้อนี่เนาะคือแปลกๆเผือกที่ ก็เป็นจังซี่ว่า โอ้เผือกเผือกนะครับมันสูงแล้ว
มาหาเห็ด
ตรงนี้คือท่าเรือนั่นแหละครับท่าเรือข้ามฟากนั่นแหละครับขึ้นลงนะครับ ขึ้นล่อง
มันมาจากลาว
นี่นะครับกระปูแดง ปลาอะไรนะครับ เขียดน้อย เขียดอีโม่นะครับ โอ้ยาวไปเลยนะฮะเนี่ย สรุปแล้วก็โอเคนะครับของขายจะเยอะกว่า ทุกตลาดนะครับในตลาดนัดละแวกแคมของนี่นะครับตลาดนัดธาตุพนมนี่แหละครับ ของขายเยอะแม่ค้าเยอะนะครับ คนมาซื้อก็เยอะนะครับ โอ้นี่เป็นเป็นจุดขายปลาของแท้เลยปลาเยอะเลยนะครับเนี่ย ปลาตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย ปลาเผาะนะครับ นะครับ